สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ 26 สิงหาคม 2565 ค่ะ ราคาทองคำทรงตัวบริเวณ 1,755 เหรียญ ท่ามกลางตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐที่ค่อนข้างทรงตัว ขณะที่ดัชนีดอลลาร์ปรับตัวแข็งค่าขึ้น โดยเมื่อวานนี้ดัชนีดอลลาร์เปิดที่ 108.60 จุด และทำจุดสูงสุดที่ 108.64 จุด ก่อนอ่อนค่าลงมาปิดที่ 108.43 จุด ขณะที่เช้านี้อยู่ที่ 108.49 จุด สำหรับเมื่อวานตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐได้แก่ Premium GDP ออกมาดีขึ้นกว่าคาดการณ์เล็กน้อย ขณะที่ Unemployment Claim ออกมาลดลงจากคาดการณ์ ด้านกองทุนทองคำ SPDR ถือครองเท่าเดิมที่ 984.38 ตัน จะเห็นได้ว่าภาพรวมตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐยังอยู่ในสภาวะอ่อนตัวลงมาบ้างเล็กน้อย ขณะที่ในไทยธนาคารแห่งประเทศไทยออกมายืนยันว่า การดำเนินการนโยบายการเงินจะทยอยปรับเข้าสู่สภาวะปกติ โดยส่วนต่างของดอกเบี้ยระหว่างไทยกับสหรัฐไม่ได้ส่งผลให้เงินทุนไหลเข้าหรือไหลออกมากนัก เนื่องจากต้นปีมีเม็ดเงินจากต่างชาติไหลเข้าไทยสุทธิ 4.8 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งภาพรวมของเศรษฐกิจไทยมองว่าน่าจะพลิกฟื้นดีขึ้น ส่งผลให้มีเงินทุนไหลเข้าไทยยังอยู่ในสภาวะที่ปกติ วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ราคาทองคำมี Technical Rebound กลับขึ้นมา แต่ยังคงไม่สามารถขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่สำคัญที่บริเวณ 1,775 ถึง 1,780 เหรียญได้ ส่งผลให้ราคาทองคำไทยยังเคลื่อนอยู่ในกรอบไซด์เวย์ โดยวันนี้คาดว่าราคาทองคำจะมีแนวรับที่ 1,745 เหรียญ และแนวต้านที่ 1,770 เหรียญ สำหรับ Gold Online Future และ Gold Comex คาดว่าจะมีกรอบแนวรับที่ 1,755 เหรียญ และแนวต้านที่ 1,780 เหรียญ สำหรับราคาทองคำไทยมีแนวรับที่ 29,600 บาทต่อบาททองคำ และมีแนวต้านที่ 30,000 บาทต่อบาททองคำ แนวรับแนวต้านในวันนี้นะคะ แนวรับที่ 1 1,745 เหรียญ แนวรับที่ 2 1,735 เหรียญ แนวต้านที่ 1 1,770 เหรียญ และแนวต้านที่ 2 1,780 เหรียญค่ะ แล้วกลับมาพบกับห้างทองบุญครองพร Morning Report ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ